หนังสือภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดก็คือ หนังสือภาษาอังกฤษที่คุณหยิบมันขึ้นมาอ่านบ่อยที่สุด ฝึกอ่าน ฝึกท่องจำ แล้วเอาไปปรับใช้บ่อยที่สุด เป็นหนังสือที่รูปเล่มสวยงาม สาระครบถ้วน ประโยคครบถ้วน ขนาดกระทัดรัด พกพาได้สะดวก และนี่ก็คือหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นหนังสือของครูดิวครับ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยค หมวดชีวิตประจำวัน เล่มนี้ขายดีมากครับ กว่า หนึ่งแสน เล่มนะครับ ครบถ้วนทั้งประโยคภาษาอังกฤษครับคำอ่านแล้วก็คำแปลนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบ หมวดครับ หนึ่งพัน ประโยค ครอบคลุมทุกบทการสนทนาที่จำเป็นรอบตัวเรานะครับ ในชีวิตประจำวันครับ ฝึกทุกวันเก่งแน่นอนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ